สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสุผู้สุคนใน YouTube แล้วก็ Facebook ที่รับชมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการ คั่ว ผัดคั่วเครื่องในไก่นะจ๊ะ กำลังเดือดเลยนะจ๊ะ เครื่องในแบบแน่นๆเด้งๆเลยนะจ๊ะ เรากำลัง ผัดปรุงนะนี่คือพริกแกงของเรา ใส่พริกแกงนะจ๊ะ เผ็ดจัดจ้านนะจ๊ะน่ากินมาก แกงหอมๆ เทไปเลย จ้า สีสันสดใสน่าทานมาก สำหรับ คั่วเครื่องในไก่นะจ๊ะวันนี้เมนูเด็ด เมนูแซ่บๆแนวอีสานทำง่ายๆ เพิ่มความหอมนะจ๊ะใบมะกรูดแล้วก็ผัดกะเพราใบกะเพรา เราก็ปรุงแล้วนะจ๊ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อความกลมกล่อม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย